ผมจะพาเพื่อนๆมาตามรอยรายการ TheGhostSecret นะครับ ชมบ่อน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดระฆังโฆสิตาราม การเดินทางไปวัดระฆังนะครับ หากมาจากทางสนามหลวงให้เดินตามถนนหน้าพระลานนะครับ สามารถขึ้นเรือที่ท่าเรือท่าช้างวังหลวงนะครับ ถ้ามาด้วยรถยนต์นะครับ ให้วิ่งตามถนนอรุณอมรินทร์เข้ามาตรงซอยวัดระฆังครับ ซึ่งทางวัดมีอาคารที่จอดไว้ให้โดยเฉพาะนะครับ ราคาไม่แพงครับเพื่อนๆ พระอุโบสถของวัดระฆังนะครับ เป็นทรงแบบรัชกาลที่หนึ่งนะครับ หลังคาลดหลั่นกันสามชั้น มีช่อฟ้าใบละกาหางหงส์และคันทวยนะครับ ด้านในพระอุโบสถจะมีการเขียนภาพทวารบาลยืนแท่นนะครับ ระบายสีสวยงามบริเวณฝาผนังภายในพระอุโบสถโดยรอบเขียนภาพจิตรกรรม อันงดงามมากนะครับ ซึ่งเขียนได้อย่างมีชีวิตชีวาอ่อนช้อยเหมาะสมนะครับ ภาพเหล่านี้เขียนโดยพระวันวาดวิจิตรนะครับ หรืออีกชื่อคือทองจารุวิจิตรนะครับ ท่านเป็นจิตรกรเอกในสมัยรัชกาลที่หกนั่นเองนะครับ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานมีนามว่าพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ เป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดปางสมาธิ หน้าตักกว้างประมาณสี่ศอกเศษนะครับ โชคดีมากครับในวันที่ผมไปตรงกับวันสงกรานต์ซึ่งทางวัดมีการจัดเทศมหาชาติพอดีครับ รับบุญรับกุศลกันไปเต็มๆครับ ซึ่งการเทศมหาชาติเป็นประเพณีที่สำคัญในทุกท้องถิ่นและมีความเชื่อกันว่าการฟังเทศมหาชาติจบภายในวันเดียวจะได้รับอานิสงส์มากเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆเดินมาทางทิศใต้ของพระอุโบสถนะครับ จะพบกับหอพระไตรปิฎกนะครับ หอพระไตรปิฎกนี้เป็นรูปเรือนสามหลังแฝดนะครับ หอด้านใต้ลักษณะเป็นหอนอน หอกลางเป็นห้องโถงนะครับ หอด้านเหนือเข้าใจว่าเป็นห้องรับแขกนะครับ ของเดิมจะเป็นหลังคามุงจากนะครับ ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นมุงกระเบื้องนะฮะ ชายคาเป็นรูปเทพนม เรียงรายเป็นระยะระยะนะครับ หลังจากเดินเข้าไปในหอพระไตรปิฎกนะครับ เราจะพบกับ ตู้พระไตรปิฎกขนาดใหญ่นะครับ เขียนลายรดน้ำสองตู้นะครับ ประดิษฐานไว้ ในหอด้านเหนือหนึ่งตู้และหอด้านใต้หนึ่งตู้นะหอพระไตรปิฎกนี้ตั้งอยู่ภายในเขตพุทธาวาสนะครับ ซึ่งจะ ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ จะอยู่ทางทิศใต้ของพระอุโบสถอีกทีนะครับ ลองมาชมความงดงามของหอพระไตรปิฎกหลังนี้กันครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปทำตามภารกิจกันต่อนะครับ คือตามหาบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อจะนำน้ำมนต์กลับมาบูชาที่บ้านนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปบ่อน้ำมนต์นะครับ
การเดินทางไปยังบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อลงมาจากหอพระไตรปิฎกนะครับเราจะพบกับป้าย
บ่อน้ำมนต์คณะหก
ที่เขียนว่าบ่อน้ำมนต์คณะหกนะครับ
เห็นลูกศรชี้มาตาม็นี้
ก เดินไปตามป้ายได้เลยนะครับ นี่นะครับบ่อน้ำมนต์คณะหก ก็เดินไปตามทางได้เลยครับนะฮะ นี่ครับถึงแล้วบ่อน้ำมนต์คณะหกซึ่ง ทางกุฏิคณะหกนี้ เป็นกุฏิเก่าของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ท่านจำวัดอยู่ที่กุฏินี้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไป ยังบ่อน้ำมนต์นะครับ ขอสักการะพระพุทธก่อนนะครับ แล้วก็ นั่งสวดบทชินบัญชรถวายแด่สมเด็จพุทธาจารย์โตก่อนนะครับ สักหนึ่งจบนะครับ นี่นะครับเรา สวดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินทางมาด้านหลังนะครับ แล้วก็จะพบกับป้ายที่เขียนว่าบ่อน้ำมนต์ สมเด็จพุทธาจารย์โตครับ ดูจากร่องรอยแล้วน้ำก็ ลดลงไปบ้างนะครับ หลังจากรายการ TheGhostSecret ออกไปก็คงจะมีแฟนรายการเข้ามาเพื่อจะนำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไป สักการะบูชานะครับ ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่นะครับ เพื่อสะดวกแก่ผู้ที่มากราบสักการะนะครับ ต่อท่อจากบ่อน้ำมนต์นะครับ มายังด้านหน้านะครับ ตอนที่เดินมาด้านหน้าวัดนะครับ เราพบกับต้นโพต้นหนึ่งนะครับ ตำนานเล่าว่าในหลวงรอสี่ได้รับจากพระภิกษุรูปหนึ่งจากเมืองลังกานะครับ และพระองค์นำมาถวายต่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะเพื่อนำมาปลูกในวัดต่อไป ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ